นายแพทย์นพวุฒิ ตรีพรชัยศักดิ์นะครับกรรมการบริหารห้างแว่นท็อปเจริญ ร่วมกับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดโครงการเปิดโลกสดใส ภายใต้โครงการแว่นตาผู้สูงวัยโดยได้รับเกียรติจากนายภาคภูมิภูมีนายอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธี โดยครั้งนี้ครับได้ลงพื้นที่ไปยังอาสมพระธรรมจาริกบ้านเข็กน้อยนำทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาพร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ตรวจวัดสายตาที่ครบครันได้มาตรฐานตรวจสุขภาพดวงตาและประกอบแว่นใหม่ฟรีนะครับให้กับ พระภิกษุสงฆ์และประชาชนที่มีปัญหาด้านสายตาที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลให้ได้ใช้แว่นตาที่มีคุณภาพและมองเห็นชัดเจนนำไปสู่การประกอบอาชีพและการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นทั้งนี้ครับทางแว่นท็อปเจริญนะครับจะเดินหน้าสานต่อเจตนารมณ์ในการช่วยเหลือประชาชนทั่วทุกภาคของประเทศให้มีสุขภาพดวงตาที่ดีสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวอย่างมั่นคงต่อไปผู้ที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารนะครับและรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ท็อปเจริญ ออปติคอล ออฟฟิเชียล ครับ